แจ้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูปฏิกิริยาไก่แจ้ตัวนี้นะครับ กับผมก็จะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าแจ้นะครับทำอะไรบ้าง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบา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  โอ้ โอ้ ยแจ้เจ็บ สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้เคลียร์งานตอนเย็นของทุกวันนะครับ ก็จะเป็นคิวของแจ้ครับ แจ้เนี่ยตอนกลางวันถ้าเราทำงานเยอะๆก็จะต้องอยู่ในกรงนะครับ เพราะว่าเขาติดคนเขาจะเดินตามเราไปเรื่อยครับผม วันนี้นี่ครับตอนเย็นถ้าหลังจากเคลียร์งานแล้วจะไปหาแจ้จะไปปล่อยแจ้จะไปเล่นกับแจ้นะครับ ต้องใส่หมวก ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่าทำไมจะต้องใส่หมวกตอนไปหาแจ้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูปฏิกิริยาไก่แจ้ตัวนี้นะครับ กับผม เดี๋ยวผมจะเอาเก้าอี้ไปนั่งเล่นมือถือเล่นโทรศัพท์อะไรไปสักพักใหญ่ๆอะครับ แล้วก็จะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าแจ้นะครับทำอะไรบ้าง พูดคุยอาจจะไม่มีการแนะนำอะไรมากนะครับ ก็อาจจะเป็นภาพเคลื่อนไหวไป หรืออาจจะมีเสียงโวยวายอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะพาไปดูครับผมไป มาหาแจ้ครับผม แดดแดดบังแดดบัง อ่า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 มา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  อ่า ทำไม อืม โอ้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 เบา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 ทำไมครับเนี่ยฮะทำไมครับทำไมครับโอ้ยโอ้ย เอาลง โดดอีกไหมโดดอีกไหม กระโดด โดด อืมโอ้โหชอบจริงอะ ชอบจริงอะฮะ ทำไมชอบจริงเลย ทำไมชอบโดดหัวโดดใส่หัวเอาลง ลงไหม ครับ นี่ไงที่ต้องใส่หมวกเพราะว่านี่เลยขี้ไก่ทั้งนั้นตีนมันเปื้อนขี้เราต้องใส่หมวกแล้วมันชอบโดดขึ้นหัว โอ้ โอ้ ยแจ้เจ็บ เจ็บไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ โอ้ โอ้มามามาไปเข้าบ้าน โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว นะนี่นี่นี่จบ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 ด้วยกล้องนี้นี่นะครับก็ประมาณนี้ปฏิกิริยาที่เจ้าเจ้ทำกับผมเวลาผมปล่อยเขาจะไม่ไปไหนเลยจะเดินวนเวียนวนเวียนแล้วก็กระโดดขึ้นหัวกระโดดขึ้นขาแล้วก็จิกแล้วก็ตีอยู่อย่างนี้แล้วตีเหม็นมากมีขี้ไก่นะครับที่ต้องใส่หมวกเพราะว่านี่เลยขี้ไก่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนใครชอบก็กับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ